อันอันนี้น้องซันเกิดจากอะไรจ๊ะลูก
อ๋อไม่มาตัดประมาณเกือบสองเดือน
ไม่มาตัดเกือบสองเดือน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรมินี่เรียกว่ากรรม <laughs> โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
เวรกรรมลูกเวรกรรม อื้อหือ อ้ายหนองแตก อื้อหือ
อืม เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นโอ้ย
โอ้
จ้า โอ้โห
พี่น้องเสร็จยัง
ยังโอ้โหเลือด
โอ้โห เลือดอันนี้
เสร็จยัง
เลือดอันนี้เลือดอันนี้ใจเย็น
พี่น้องเสร็จยัง
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
พี่หนูจะไม่มองแล้วหนูกลัว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหนองแตกนิดหน่อยแต่ไม่มีเลือดนะนิ้วโป้งอะเนาะ
อืม เดี๋ยว
เสร็จยังพี่
ใกล้แล้ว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 
ยังยัง
เสร็จยัง
โอ้โห โอเคโอเคใจเย็นนะใจเย็นนะโอ้โห
เนี่ยหนูถึงต้องมาคิดถึงพี่น่ะโอ้
พี่ก็ว่าแล้วปกติน้องซันไม่ค่อยคิดถึงพี่นะสองเดือน
พี่น้องเสร็จ
อ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวหูชี้ขาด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 
ทำไมมึงโหดอย่างงี้วะไอ้ต๊อก
โอ้ยขนาดขาดนะเท่านี้ มันใหญ่มากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องซันใจเย็นลูกพี่ใกล้เสร็จแล้วพี่ใกล้เสร็จแล้ว
โอ้
พี่ขอเข้าถ้ำแป๊บ
โอ้
โอ้โห
โอ้
นายเหมือนดูหนังอินเดียเลยกำลังตามหากันอยู่โอ้โห
โอ้ยเจ๊ขาดอีกแล้ว
โอ้โหข้าพยายามจะไม่โดนเนื้อ
ทำไมมึงโหดอย่างงี้วะไอ้ต๊อก
เดี๋ยวไม่ได้ป่ะต้องต้องโดนอ่ะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ มันมันต้องโดนแล้วแหละต้องโดนแล้ว
เหงื่อแตกเลยเนี่ย
เนาะจากโอ้โห น้องซันใจเย็นน้องซันใจเย็นนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอือหือ น้องซันใจเย็นน้องซันใจเย็นน้องซันใจเย็นน้องซัน
อืม เดี๋ยว
โอ้
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
ย
น่าจะไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมจะเป็นลมจะเป็นลม เสียว
ไม่เสียวลูกมันเจ็บ
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
มันไม่มีใครเสียวได้แล้วได้แล้ว โอ้โห
ไหวไม่ไหว
เดี๋ยว โอ้ยดูดิ
บ้า
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ดูดิ มันลึกมันลึกเห็นไหมรูโบรูโบดูรู
เอาตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
ดูรู ดูรู